ชิวๆไปเว้ยวันนี้คลิปนี้กูไม่ได้มาทำอะไรหรอกแค่มาบ่นแล้วนี่อะไรเนี่ยอย่างที่เห็นเว้ยช่องกูเปิดมาได้เกือบจะปีนึงแหละซึ่งกูจะทำอะไรไหมกูก็ไม่รู้กูไม่รู้จะทำหาอะไรเหมือนกันเกือบ1 ปีที่ผ่านมากูได้อะไรบ้างกูไม่ได้อะไรเลยคือกูก็ไม่เข้าใจนะไอคนที่มันมาดูช่องกูเนี่ยมันเป็นอะไรมันปกติหรือเปล่าคือมึงไม่ใช่พ่อกูเว้ยมึงไม่ต้องเสือกไอสัตว์คือกูอาจจะทำคลิปให้มันดูหงุดหงิดก็จริงนะกูก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ชีวิตมึงเผาไหม้นี่ไอ้สัตว์การที่มึงพูดคำหยาบมึงจะทำให้เด็กที่เข้ากดเข้ามาดูเนี่ยหรือการที่เลื่อนผ่านมาเจอเนี่ยมันจะทำตามมึงนะเว้ยแบบ ทำตามเลยมันไม่ดีนะเว้ยมึงทำให้เด็กคนนึงนี่เปลี่ยนไปคนละคนเลยนะแล้วไงคือกูต้องสนเหรอคือกูต้องสนใจเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอคือมันเรื่องของมันเว้ยไม่ใช่กู กูไม่ผิดกูไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยคือคลิปกูกูก็พอเข้าใจอยู่หรอกนะว่ากูอาจจะไปทำให้คนอื่นหรือว่าทำให้มึงหรือใครก็ตามเนี่ยที่ดูกูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสบายใจหรือแบบอาจจะชวนหงุดหงิดก็อย่างที่เห็นนะเว้ยว่าช่องกูอะโดนด่าโดนว่าด่าอะไรบ้างอะแม่มึงสลายพ่อมึง HP หมดไอสัตว์สงวนมีเขางอกมาบนหัวสงสัยเรียนไม่จบพูดแบบด่าพ่อล่อแม่เอายันลูกหลานคือคลิปที่กูทำมันก็ไม่ได้ไปแบบสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะเว้ยคือถ้าแบบกูทำคลิปแนวแบบสิกชาวบ้านแบบโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งปัญญาอ่อนว่ะไอสัตว์ไอ้ควาย แล้วกูก็ฆ่ามันแล้วกูก็บูลลี่มันแล้วก็ตอกย้ำแล้วก็ซ้ำเติม no สน no care คือเห็นกูเหี้ยอย่างงี้แต่กูก็ไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นนะคือกูเหี้ยแหละเว้ยแต่ไม่เคยไปทำใครคนอื่นเดือดร้อนอ่ะมีแต่พวกมึงเนี่ยแหละมาเจอกูแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กูเป็นไรหิวแสงอร่อยมากเหรอไอสัตว์หิวแสงอร่อยสัตว์ประมาณเนี้ยคือมันไม่ใช่แบบมาพิมพ์แค่ช่องกูไง คือมึงอาจจะไปพิมพ์ช่องอื่นด้วยหรืออาจจะแบบเอาไปเปรียบเทียบเปรียบนู่นเปรียบนี่ไม่ต้องเอากูไปเปรียบเทียบไม่สนด้วยช่องนั้นทำดีกว่ามึงเยอะ มึงควรจะเอาเป็นแบบอย่างเอาแบบอย่างทำเชี่ยอะไรล่ะไอ้สัตว์กูรู้สึก เซ็งกับไอ้พวกเนี้ยคือมึงโตกันจนเป็นควายอยู่แล้วไม่สิโตกันจนแม่งจะไม่ใช่มนุษย์อยู่แล้วไอ้สัตว์การด่าว่าคนนู้นคนนี้ใช่สำหรับพวกมึงมันคงสนุกมาก สนุกจริงๆนั่นแหละแต่พอมึงโดนเองบ้างก็บอกว่ามึงมาด่ากูทำไมทั้งที่มึงเป็นคนเริ่มก่อนแท้ๆล่าสุดมีดราม่าประเทศไทยเกี่ยวกับไอ้หัวเราะ55ช่วงนี้กูเห็นบ่อยแล้วมันก็เป็นดราม่าอะไรที่ปัญญาอ่อนชะมัดเลยคือพวกมึงอาจจะตามกระแสก็จริงเว้ยหรือแบบเห็นเขาอื่นเขาทำตามมาเลยทำตามบ้างแต่คลิปนึงที่กูไปเจอคือมันเป็นคลิปที่ไม่ควรอะข่าวเด็กอะเด็กโดนรถทับมั้งแต่คอมเมนต์มึงยังจะพิมพ์ว่า55บวกอีกดีดีดีมากมึงก็คงภูมิใจในตัวมึงมากเล่นเหี้ยเล่นไม่ดูเวลาเว้ยถ้ามึงจะตามกระแสมึงไปตามหาพ่อมึงเหอะไอ้สัตว์กูไม่อยากเล่นถึงพ่อถึงแม่หรอกนะแต่บางครั้งมันก็เผลอตัวลืมตัวบ้างแต่ก็เอาเหี้ยเมื่อพวกมึงเริ่มก่อนกูก็ไม่ผิดอะไม่กลัวไม่ได้สร้างปัญหาให้ใครกลุ่ม Facebook ก็เงียบเหงา TikTok ก็แบนกู YouTube คนก็หาย กูเป็นแค่กระแสในช่วงหนึ่ง แล้วก็ดับในช่วงหนึ่งแล้วก็ดับยาวถ้าจะพูดอีกอย่างนี่กูทำไงกูก็ต้องทำใจไง ยอมรับความจริงเหอะ ถ้ามันยอมรับไม่ได้ก็ต้องยอมรับความจริงอยู่ดีนะจริงกูไม่อยากพูดเรื่องนี้หรอกเอาเป็นว่าข้ามๆไปเถอะคือมันยังมีเรื่องอะไรให้บ่นอีกเยอะแยะเลยแหละทำไมไม่ยอมพูดดีๆล่ะทำไมนู่นทำไมนี่ทำไมนั่นแล้ว ทำไมมึงต้องถามอ่ะทำไมกูไม่เข้าใจไม่ถามตัวเองดูบ้างล่ะว่ามึงจะถามกูทำไม ชิบหายละอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย กูละเซ็ง สุดยอดจริงๆเลยนี่กูจริงจังกับการถ่ายไปเนี่ยไม่อะขี้เกียจ